ศีลแปด
บวชก็ศีล 8สิคะ
ไอ้ สวัสดีค่ะท่าน
จะมาศีล5 ศีล 9ได้ยังไง
<laughs> จำหนูได้ไหมนี่
เออจำได้ <chuckles>
<laughs> ไม่ไอ้น้องมันอยากเรียนเอ้ยอยากบวชก็เลย
เออเออดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวก็เจอกันไม่เป็นไร
ค่ะ
อืมอืม
เจอด็อกเตอร์แหละ
เดี๋ยวตัวเองก็ต้องไปด้วยแหละ <chuckles> สวัสดีค่ะนี่คือตลาดกรีนระวังนะระวังนะ โอ้โหนี่ถ้าใครเดินแบบไม่ดีไม่ดีนี่ คนแก่นี่ต้อง
ช้านั่นแหละช้านั่นแหละ
ไม่ได้ใส่แว่นตาด้วย โอ้โหนี่สวยมากเลยนะคะ โอ้อันนี้สวยเดี๋ยวนะนี้นิดนึง เป็นตลาดกรีนนะคะก็จะมีนวัตกรรมของขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่าขึ้นไปทางนู้น จะได้ภาพ โอ้โหโอ้โห อืม ถูกๆเอง อันนี้เป็นตลาดกรีนนะคะ ไข่เป็ดด้วย
วันนี้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับว่า ไข่กระทะของคุณครูกิ่งก็มาเป็น
มีปลาหมอไหมจ๊ะ
ปลาหมอไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
มีแต่ปลาช่อนกับปลาดุก
อ่าฮะ ไปไป
มาฟังดูว่า
โหนี่ไงว่าจะกลับบ้านจะซื้ออย่างนี้ไปอ่ะ เอาไปแกงอ่ะว่าจะพาแม่หมวยไปกินข้าวที่บ้านนะหนูจะแกงปลาช่อนให้กินตอนเที่ยง
วันนี้เด็กๆ
เนี่ยเอาเร็วๆนี่แหละว่าถ้ารู้อย่างเงี้ยซื้อตรงนี้ไปแล้วก็ไปแกงดีกว่า
กระติม ถามว่ากระติมซอ
จะกินวันนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยวบอกพี่หมอไปกินข้าววันนี้กันหรือเปล่า
ภาษาไทยมีถ้ากระเทียมก็มี สีขาวอย่างเดียวนะครับ
ไปกินข้าวเที่ยงอ่ะ ไปกินข้าวเที่ยงเล่นๆเดี๋ยวให้หนูประชุมเสร็จ9 โมงก็ออกไป
จากศรีสะเกษ
แต่มันก็ต้องซื้อของ
กันนะครับอยู่ด้านหลังๆนะครับ ของมิสเตอร์ออง โอนโอนโอนนะครับของมิสเตอร์โอน มิสเตอร์โอนนำเสนอครับโอนลูกตะเยินนะครับ
โอ้อันนี้สวยมากเลยค่ะ